ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับผม พบกันอีกครั้ง อี พี ที่สามกับหยิบมาส่อง พระบ้านบ้านราคาเป็นมิตร จับต้องได้ ไม่แพงเวอร์นะครับผมของดีราคาถูก ต้องช่องหยิบมาส่องนะครับ วันนี้ เรามี พระมาให้ส่อง ไม่มากนะครับผม มีแค่ หกองค์ สั้นๆกระทัดรัดไม่ยาวมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจในพระเครื่อง ทุกสายครับผม ขอแต่หยิบจับมาส่องได้เราก็จะนำมาส่องให้ท่านได้ชม ได้เช่าหาบูชากัน เรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะครับผมเป็นเหรียญครับผม เหรียญนี้เป็นเหรียญของ สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับผมสร้างที่วัด พรหมรังสี หลายท่านเรียกเหรียญรุ่นนี้ว่ารุ่นทิ้งดิ่งครับผม ส่วนจะทิ้งดิ่งยังไงนั้นก็ไป สืบเสาะหากันเอานะครับผมว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าเหรียญทิ้งดิ่ง เหรียญนี้ยัง สวยนะครับผม ผ่านการเลี่ยมกันน้ำมาเรียบร้อย เช่าไปคล้องบูชาขึ้นคอได้ทันทีครับผม เหรียญยังสวยนะครับ เนื้อยังสวยครับเหรียญตรงนี้ เปิดแรกไม่แพงครับห้าร้อยบาทครับผม เหรียญที่สองเป็นเหรียญของหลวงพ่อกวยนะครับผม เหรียญรุ่นจตุรพิธพรชัยนะครับ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะครับผม เป็นพระบ้านๆนะครับผม เผื่อท่านชอบท่านสนใจก็ ทักไลน์มาได้นะครับผม ศูนย์หกห้า เจ็ดเจ็ดห้า ห้าหกแปดสอง หรือเบอร์โทรก็ ศูนย์หกห้า เจ็ดเจ็ดห้า ห้าหกแปดสอง นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับผม ขอรูปเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะครับ ถ้าไม่ชัดเจน องค์นี้ก็เปิดที่ ห้าร้อย บาทนะครับ องค์ที่สามครับผม องค์นี้จะเป็นพระปิดตานะครับ ปิดตาเข่าบ่วงหรือเปล่า เนื้อเก่ามากนะครับ ปิดตาคุกลักลงลัก เนื้อแตก แห้ง มีไข่ขึ้น อันนี้ไม่ทราบเกจิไม่ทราบอาจารย์นะครับผม ท่านที่สนใจก็หาวัดหาอาจารย์ หาเกจินะครับผม ว่าท่านไหนเป็นคนสร้าง ท่านไหนเป็นคนปลุกเสก แอดมีหน้าที่หยิบมาส่อง ให้ท่านดู ให้ท่านชอบ เห็นสวยๆก็หยิบมาส่องให้ดูนะครับ องค์นี้สวยครับ เนื้อเก่าดีมาก ตาองค์นี้ ขอเปิดที่ราคา เก้าร้อย บาทนะครับ องค์ที่สี่ ปิดตาเหมือนกันครับผม พระปิดตา องค์นี้ก็ เนื้อสวยครับ เก่า ลักแห้ง วันนี้ก็ไม่ทราบเกจิไม่ทราบอาจารย์นะครับ แต่รูปร่างคล้ายๆปิดตาหลวงปู่ไข่หรือเปล่าครับ เนื้อสวย ลักแห้งแตก องค์นี้ก็ปิดที่เก้าร้อยบาทเหมือนกันครับผม แล้วมาดูพระองค์นี้นะครับ องค์ใหญ่หน่อย เป็นพระ พระเจ้าสิบ อะไรนะพระเจ้า เป็นพระวัดกระชายนะครับผม เป็นเนื้อดิน ผมก็ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกพระอะไร นึกชื่อไม่ออกครับ ไม่โฟกัส เนื้อดินนี่แข็งปักเลยนะครับผมแข็งเป็นหินไปแล้วครับ มีรอยการตัด น่าจะเจ้าของเดิมหรือ ยังไงครับ อาจจะตัดไปสำหรับห้อยบูชาหรือเปล่าครับ เพราะว่าพระรุ่นนี้ ได้ข่าวมาว่า มีพุทธคุณ ในด้านคงกระพันชาตรีมากนะครับ หินเป็นชั้นๆ ความเก่าของดินเผานะครับจะออกเป็นชั้นๆ นะครับมีรอยตัด แต่เนื้อนี่แข็ง เหมือนหินครับผม ไม่เหมือนดินเลยครับ ดูความคมของพระนะครับ สวยงามมากครับผม เช่าทีเดียวได้สี่องค์เลยครับ เนื้อเก่ามาก พระพระเจ้าสิบชาติวัดกระชายครับผม ดูร่องรอยการตัด เนื้อนี่แข็งนะครับ องค์นี้เปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ท่านที่มีมุมมีทาง สามารถไปต่อได้ก็ติดต่อมานะครับ องค์สุดท้าย องค์นี้เป็นลีลาปู่บุญนะครับผม อยู่ในเลี่ยมกันน้ำมีกระเทาะที่ด้านบน องค์นี้ปิดไปที่ห้าร้อยบาทนะครับผม ก็เป็นนั้นว่าสำหรับ อี พี นี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมนะครับผม ใครที่สนใจก็ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า หก แปด สอง นะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ ทักมาพูดคุย รับทุกสายนะครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ